คุณนายปุ๋มพามาเซเว่น เจอหมาอีกแล้วสองข้างทางสองตัว พลขับ ตรงไปขี่ตรงกลางเปิดไฟเลี้ยวดิ
แล้ว
เปิดไฟเลี้ยว
มองไม่เห็น
ตีออกขวาดิ ออกขวาดิเลยเซเว่นไปทำไม เฮ้ยเลยไปทำไม
อ๋ออ๋อ
จะไปชนใครอ่ะ
อ๋อมองไม่เห็น <laughs> โทษที ลืมมองว่าเซเว่นอยู่ไหน
จอดตรงกลางเลยเจอหมาอีกแล้ว
ตอนไหนเนี่ยเหรอ เอ้ยไม่ได้ดิ
ที่จอดเยอะแยะไม่จอด โอ้
ตรงไหนจอดแล้วเนี่ย
จอดตรงไหนก็ได้ จะไปเดือดร้อนคนอื่นเขาจอดนู่นนะนี่ที่จอดรถยนต์เยอะแยะไม่จอด นี่จอดสิไม่จอดล่ะจะไปไหนอ่ะ